สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนที่มาจาก TikTok หรือว่าอยู่บน YouTube อยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Bright ยืนเลน carry นะครับไม่ได้เชิงสอนหรอกสอนเชิงมา ดูวิธีการเดินมากกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นคอนต้นๆนะมันเพิ่ง re-rank นะครับผมเพิ่งขึ้นคอนมาแล้วเพิ่งติดเม็ดส้มนะผมติดหลายซีซั่นแล้วเม็ดส้มแต่อยากลองสัมผัสเม็ดส้มใหม่นะครับผมเม็ดส้มใหม่อะเม็ดส้มใหม่ โคตรเท่เม็ดส้มใหม่อะ ผมว่าเม็ดส้มเก่าสวยกว่าว่ะจริงๆจริงแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับใครชอบอันใหม่หรือชอบอันเก่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม นี่นะครับเริ่มเกมมาเราก็เคลียร์เลนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่ทำอะไรนะเคลียร์เลนก่อนเลยอันดับแรกนะ Bright มันต้องการของนะครับผม Bright มันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคล้ายๆแบบมีดาบคีมี ใกล้ๆแบบ ดาบคีอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันถึงจะมี damage ค่อนข้างที่จะพอเอาตัวรอดหรือว่าพอ solo queue ได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ผมก็ตามนี้นะถ้าใครถามว่าผมตามกับเก็บเม็ดยังไงนะครับผมเล่นจากคอม V นะครับผมตอนนี้ก็คอนกว่าคอน 6-7 ดาวแล้วนะครับผมก็ประมาณนั้นนะเพราะว่า ถ้างั้นมันไล่แต้มพวกที่มันไม่ยอมรีแต้มไม่ทันนะครับผมถึงจะติดเม็ดส้มนะมันจะมีพวกที่ไม่รีแต้มด้วยนะครับผม อย่าให้ผมเล่าเลยผมเล่าแล้วผมเล่าไปนานนะเดี๋ยวจะไม่ได้โฟกัสตรงส่วนเนื้อเกมนะนี่อันนี้ผมก็ตัดลิเลียไปนิดหน่อยนะครับผมนี่ครับเล่นหลังเซเนียเขาเดินแหลมนู้นมาจากนู่นนะ ตรงนี้นะเพื่อนเราจะเล่นกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะตรงนี้และเซเนียลครับเปิดเซเนียลไปหนึ่งทีครับแล้วลิเลียลงมากับเอเดนดอร์แล้วก็สลิมอีกหนึ่งตัวนะครับผมดูเชิงกันเล็กน้อยนะครับโดนหอกสลิมไปหนึ่งทีนะครับผมและผมเช็คพุ่มนะตรงนี้โอ้โห และไม่มีใครอยู่เซเนียลเขายืนวับนะครับผมและตรงนั้นลิเลียเข้ามาเปิดครับ นี่แล้วผม แล้วโดนหอกสลิมไปอีกหนึ่งทีนะครับผม โอ้โหลิเลียตัวนี้เช็คพุ่มได้สุดยอด นี่ครับ ดูดิเขาเดินเช็คพุ่มอย่างเดียวเลยนะลิเลียโคตรตึง นี่ครับแล้วโดนลูเมียผมเข้าไปนะและลูเมียผมโดนหอกสลิมนะและจังหวะนี้ครับแม็กผมบินไปใส่ใครไม่รู้นะโยนลงก่อนนะครับผมลงก่อนแล้วผมตามนะครับผมบังใครใส่เข้าไปหนึ่งทีครับและ และแม็กได้ลิเลียมานะครับผมแล้วก็ต้องออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเยว่าฉี่อยู่ข้างหลังนะครับและฉี่ผลักไปครับและแม็กตายครับผมแล้วผมยืนไคอยู่ตรงนี้นะครับและป่าเรานะครับเป็นคิวเลนนะครับเป็นคิวเลนนะครับตีมังกรอยู่นะช่วยคิวเลนตีมังกรแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับผมและคิวเลนเข้าไปที่กลางไฟนะตรงนี้นะครับผมและจังหวะนี้ครับคิวเลนข่วนเข้ามาแล้วผมปาดไอเซเนียลตายไปนะครับผมแล้วผมเดินออกหลังมานะครับผม โอ้โหเขาไปไล่คิวเลนนะเขาไม่ได้ตามผมนะผมเลยรอดนะครับผมตรงนี้นี่โดนลิเดียโป๊กนะ แต่ก็รอดนะครับผมแต่เก็บเลือดหลังป้อมและยืน warp แบบหล่อเท่ กูไม่เข้าใจแล้วกูเก็บเลือดหลังป้อมทำไมวะเอาไปว่าแบบเผื่อไงเผื่อแบบ พวกมาซ้ำอะไรประมาณนี้นะก็เลยเก็บเลือดเผื่อไว้ก่อนนะ <laughs> ความจริงก็ไม่ควรเก็บนะจริงๆ <laughs> มันรอดอยู่แล้วนะช็อตเมื่อกี้แต่ผมเก็บเผื่อไว้ก่อนเนี่ย โลกโลกโลกเป็นช็อตโลกโลกนะ นะ ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็กลับมาที่เลนตัวเองนะครับผม แล้วผมเดินมาที่พุ่มนะแบบ เขาน่าจะไม่อยู่นะ นี่ฮะ เช็คพุ่มนะเช็คพุ่มเดินเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมตอนนี้ช่วงนี้ไบค์ยังไม่มีกระตังนะครับผมยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะ แบบยัง solo queue ยังไม่ค่อย ได้สักเท่าไหร่นะและโดนลิเลียเช็คพุ่มไปหนึ่งทีนะครับผม มับแล้วผมเปิดลิเลียเล่นลิเลีย ulti ออกเลยนะ เกินไปเปล่าแล้วแม็กเรายืน warp กลับบ้านนะตรงนั้นและเล่นบนมีประเด็นกันแล้วนะครับผม โน่นนะครับผม อย่างตึงและคิวเลนเปิดกันแล้วครับตรงนั้นแล้วผมเดินตามเพื่อนมานะครับผม และจังหวะนี้ผมเปิดให้เพื่อนนะครับผม เปิดแล้วผมต้องบังใครแล้วถ้าไม่บังใครตรงนี้ผมตายแน่นอนครับผมและลูเมียเปิด skill และได้เฉยเลยนะครับผมโอ้โหแล้วสวยขึ้นมาแบบเฉยเลยนะเอเลนดอร์ warp กลับหลังมาแล้วเกือบตายนะครับผม และผมกับแม็กรอดมาได้ไงก็ไม่รู้เป็น triple kill เป็น triple kill ของผมนะครับผมตรงนี้นะ โอ้โหสวยมากครับลูเมียเมื่อกี้โอ้โห และผมเปิดบังใครได้สุดยอดแต่เสียล่างไปนะครับผมว่าสลิมเขาไม่ได้มาเติมไฟให้ผมไปเติมไฟนะ แล้วสลิมเขาก็ได้ป้อมล่างเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตุยไปนะครับป้อมล่าง แล้วกลับมาที่เลนตัวเองนะ แต่จากแบบถ้าเราดูเกมต่อเกมนะครับผมสลิมเขาจะ เน้น ยัง5นาทีแรกเขาจะไม่ได้ค่อยได้ไปเดินเลนไหนนะเพราะว่า สำหรับ carry 5นาทีแรกอะเลนตัวเองจะเป็นเลนที่สำคัญมากนะครับผมแล้วมันจะได้ตังค์เผลอๆรวยกว่าป่าด้วยซ้ำนะครับผมถ้าอยู่เลนแบบครบ5นาทีนะ แต่ patch นี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ patch ที่แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ patch นี้ผมยังไม่ได้อ่าน patch เลยนะผมว่ามันเป็นยังไงมาอย่างไงนะ เล่นไปงั้นแหละ เฮ้ยแต่ตรงนี้ได้เซเนียลมาแล้วลัดไปได้อีกหนึ่งตัวแล้วผมเปิดต่อครับโอ้โห ฟันได้สลิมมาอีกหนึ่งตัวแล้วบังใคร บังใครไปใส่เอเลนดอร์แล้วแม็กชนเอเลนดอร์ตาย นะครับผมแล้วก็ได้น่าจะได้เลนล่างนะเพราะว่าเลนล่างชนนะครับผม นี่ครับเวเลสเคลียร์เลนมาพอดีนะน่าจะได้เลนล่างพอดีนะครับนะตรงนี้นะ น่าจะได้อยู่แล้วนะครับเลนล่างนะตรงนี้ แล้วผมก็เดินไปที่เดินคู่กับแม็กนะครับตรงนี้เป็นแม็กโลมนะแม็กคนนี้ก็เป็นอดีตโตโร่เม็ดส้มนะครับผมแต่เขามาเล่นแม็กโลมนะครับผมก็เลยสักหน่อยละกันนะครับผม แม็กเขาก็เล่นเป็นแม็กโลมนะเวเลสไป offlane นะครับผม นี่ครับเปิดไป นี่ครับดูสังเกตได้นะครับว่า damage นะช่วงตอนนี้มันยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะสำหรับไบค์นะ แล้วตรงนี้ผมไม่รู้นะตรงนี้ผมเปิด map ให้ดูนะว่า ไอ ไม่มีใครเห็นไอฉี่จริงๆนะตรงนี้นะยืน warp กัน4ตัวไม่มีใครเห็นฉี่เลยนะจนเขาพุ่งออกมาจากพุ่มแล้วเพิ่งเห็นนะ <laughs> แล้วได้ฉี่หรือเปล่านะแล้วได้ไอเซเนียลมานะครับผมแล้วก็ได้ฉี่มา ตามกันเป็น legendary ของผมนะครับผม แต่คิวเลนควรได้ฉี่นะตรงนี้นะ และเคลียร์เลนอยู่ที่เลนบนนะครับผม อยากตึงนะครับ น่าจะได้บนนะณตรงนี้เอเลนดอร์กับ mage เขาไม่น่าจะมาทันนะ mage เขาน่าจะเป็นลิเลียนะนี่ครับแล้วเปิดลิเลียไปหนึ่งทีแล้วได้ป้อมบนมาแล้วเราต้องถอยก่อนนะครับไม่งั้นเผื่อเพื่อนเขาเติมนะตรงนี้ เราไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเติมหรือเปล่าแล้วเอ้ยคิวเลนได้ลิเลียมานะครับผมและเอเลนดอร์มานะผมบอกเอเลนดอร์ตรงนี้นะผมจำได้เลยนะว่าให้เล่นพุ่มนะ นี่ครับแล้วเอเลนดอร์เปิดมาครับกดแข็งไปหนึ่งทีแล้วผมบัง skill หนึ่งใส่แล้วบังใครใส่ไปอีกครับแล้วเรียบร้อยครับได้สลิมมาแล้วก็ตามด้วยตัวอะไรวะฉี่นะครับผม สุดยอดไปเลยเป็น double kill ของผมแล้วก็คิวเลนได้ไปอีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้เราจะมาปิด เซเนียลนะครับแล้วก็ได้เซเนียลไปแต่ creep หมดก่อนนะ เลยไม่ได้ป้อมนะครับผม และคิวเลนเราก็ไปดันบนต่อนะ การเดินเกมที่ไวมากเลยนะครับผม นี่ครับแล้วดูเชิงกันอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะได้กลางนะเพราะว่า creep ชนนะครับทีมเขาตายอยู่นะเพิ่งเกิดนะครับทีมเขา ผมก็ฟาร์ม creep ที่บ้านเขาเต็มที่นะ buff ดง buff แดง buff ดงเล็กนงเล็กน้อยเอาหมดนะครับผมเพราะว่าไบมันต้องการเงินอย่างมหาศาลนะครับผม ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับพอดี เนาะ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะ นี่นะมับเก็บหมดนะครับผมสำหรับ creep ตัวเล็กตัวน้อยก็เก็บหมดเลยนะ นี่ฮะ แล้วเดินมากันที่เลนกลางนะครับผม เช็คพุ่มไปนะ และเอา ปูนะ patch นี้มีปูด้วยนะครับทุกคน patch ใหม่นี้มีปูด้วยนะ ณตรงนี้ก็ดักพุ่มก่อนนะครับผม ดักพุ่ม สำหรับไบค์ถ้าใครเล่นเลน carry และโดนกดเลนเยอะๆนะครับผมแนะนำให้ไป ฟาร์มก่อนนะนี่ ตรงนี้ผมอยากทดสอบ damage เองนะได้มา2 kill นะครับผม double kill นะ อยากลองทดสอบ damage ไงเห็นเกมนำแล้วไงก็เลยโยนเล่นซะหน่อย <laughs> แต่เพื่อนก็ตามงานมาเก็บได้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับทีมนู้นก็ตาย4เหลือเซเนียลตัวเดียว เราก็น่าจะได้ป้อมแบบชิวๆเลยนะครับตรงนี้นะ ได้ป้อมแบบชิวๆนะ น่าจะได้ป้อมต่อหรือเปล่าได้ น่าจะได้นะ ไม่ได้นะเซเนียลเคลียร์ wave ตัวแรกเอ้ยได้เซเนียลว่ะ ได้ป้อมต่อสวย easy และเอเลนดอร์เกิดครับคิวเลนฟันโคตรเจ็บอะ คิวเลนแรงมากเลยนะตอนนี้ และผมเกิดมาพอดีนะ วิ่งมาครับตะลุดตะลุดอยู่นู่นนะ <laughs> ดู minimap เอานะครับผมวิ่งมาแล้วดี โฟกัส แล้วมาดักพุ่มอยู่กับเพื่อนดีกว่านะฮะ เวเลสเรา warp กลับบ้านนะ น่าจะไปทำเลนตัวเองหรือว่าไปเอาเติเลือดนะ เวเลสบอกขี้เกียจเดินเว้ย <laughs> แล้วตรงนี้ผมดักอยู่คนเดียวตรงนั้นเขามี3เลยนะ อันนี้ผมก็ไม่เห็นหรอกตอนเล่นนะมันไม่เห็นอยู่แล้วนะ มันต้องไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ เคลียร์ creep ไปนะเคลียร์ creep กับแม็ก คิเรนชวนเอา dark นะ น่าจะได้ dark นะ โอเคน่าจะได้ dark นะนี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว Dark Slayer ตืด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 ตรงนี้นะ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ รอเพื่อนนะ และลิเลียอยู่เลนล่างนะตรงนี้ผมดักอยู่กับเวเลสนะ ดักก่อนฟับ สังเกตดีๆ minimap นี่มันจะเป็นแบบมันจะมี bug เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะถ้าสังเกตบ่อยๆมันจะเด้งขึ้นมาแป๊บนึงนะสำหรับใครที่ชอบไป เดินอยู่คนเดียวนะมันจะเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวแบบแวบเดียวถ้าใครสังเกตแบบแป๊บเดียวจริงๆนะ ใครที่ชอบไปเดินเลนคนเดียวบ่อยๆมันจะเด้งขึ้นมาแป๊บนึงนะทำให้เรารู้ ว่าทีมนู้นอยู่ตรงไหนนะมันจะเด้งขึ้นมาแป๊บนึงอ่ะผมไม่แน่ใจเป็นบั๊กหรือว่าตัวเกมทำแบบนี้นะ มันจะเด้งขึ้นมาแป๊บนึงอ่ะนี่แล้วแม็กเปิดป่านะตรงนี้โอ้โห ไล่ลิเลียไปได้นะแล้วแม็กชนแล้วครับตรงนู้น แม็กชนแล้วครับเพื่อนตามครับโอ้โหแล้วแม็กรอดนะครับผมเปิดตามครับ ไม่มีใครเอาต่อแล้วผมบังใครเข้าไปเลยครับผมมับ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 โอ้โหได้มาหนึ่งตัวโอ้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับตุยฮะ โดนซีซีก่อนนะถ้าไม่โดนซีซีอาจจะได้ไหลนะเมื่อกี้ห้าวไปหน่อยเหิมเกิมได้ damage ห้าวห้าว ห้าวไปหน่อยนะเมื่อกี้เหิมเกิมได้ damage นี่นะครับ creep ตัวเล็กตัวน้อยเริ่มชนเลนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็อีก14วิกว่าจะเกิดนะนี่เพื่อนก็ไปทำเลนทำอะไรกันให้เลนสูงๆไว้ก่อนนะมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก และก็รอถ้าเลนชนบ้านเขาผมน่าจะเกิดพอดีนะ เอเลนดอร์เอ้ยแล้วเซเนีย warp เลยนะตรงนั้นเซเนียเขา warp ไวมาก ไม่ห่วง ulti แม้แต่นิดเดียวและเก็บลิเลียมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ คิวเลนรอดหรือเปล่า รอดไหม ตายครับโอ้โหคิวเลนตายนะ และลูเมียผมลูเมีย มัน flick เลยว่ะโอ้โหแล้วผมมาพอดีนะปับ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 และบางไข่เก็บไปได้2ตัวนะครับผม ได้เป็นฉี่กับเอเรนดอร์มานะครับผม ตรงนี้ผมจะเล่นกับสลิมต่อหรือเปล่าถ้ามี ulti ผมจะเล่นต่อนะแต่ถ้าไม่มีผมก็จะแบบ ยืนแบบล่อหลอกล่อนะแบบให้เขาเล่นง่ายจนเกินไปนะ เลือดเรากับสลิมอะสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ เลือดเขาเยอะกว่าเนาะ เราก็มาทำเลนมาเคียวคลิปอะไรที่เลนเราสูงอยู่แล้วนะ มาตัดป่าทีมตรงข้ามแล้วกันนะ การเงินเราก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ตังเขาทีมนู้นเขา34,000ผม38,000นะ ก็ห่างกันพอตัวนะ แต่ผมมองว่าตอนนี้สลิมทีมนู้นเขาไม่ค่อย เล่นนะ เขาไม่ค่อยกล้าเล่นอะเซเนียลเขาก็เดินให้เห็นปะเซเนียลเขาเดินให้แต่สลิมเขาไม่ค่อยกล้าเดินสักเท่าไหร่สงสัยกลัวผมไงผมเกิดแล้วด้วยเนาะ สลิมมันโดนผมสวนตายได้เลยนะถ้าผมมี ulti เนาะถ้าผมไม่โดนซีซีขัดอะ แล้วโดนหอกมาเห็นปะขนาดช็อตอย่างนี้สลิมเขายังไม่กล้าเดินเล่นเลยเห็นไหม ผมเดินแบบโคตรแหลมอะสลิมเขายังไม่กล้าเล่นเลยขนาดปาหอกโดนนะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ถ้าเขาเดินมาผมตายผมตายนะถ้าเซเนียลเขาโดดแบบปิดให้ผมได้ทันนะ เนี่ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นะ แล้วเซเนียลเขาแหลมนะเมื่อกี้ตายไปนะ มับโอ้โหแล้วฉี่ผลักโดนนะแต่ว่า skill 2ผิดด้าน เลยตุยไปนะ แล้วผมได้ฉี่มาตัวนึงนะตรงนี้แล้วผมมานะบับ flicker มาแล้วไปแล้ว1ตัวครับแล้วไหลสลิมในบ่อเลยนะครับผมแล้วบับได้อีก1ตัวเป็นคอร์คิวนะ ได้คอร์คิวเอลินดอร์มานะครับ น่าจะจบเลยนะ แวนการ์ดน่าจะเดินมาชนพอดีน่าจะจบ แวนการ์ดน่าจะชนพอดีนะจบพอดีเนาะ นี่นะเนี่ยผมเป็นโรคจิตแล้วมันชอบออกแบบเป็นรองเท้ากันซีซีกับเซสติงนะ บางคนเขาบอกว่าทับบางคนเขาบอกว่าไม่ทับนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่บางคนเขาบอกว่าออกไม่คุ้มนะแต่ผมชอบออกไม่รู้เป็นไรโรคจิต <laughs> เลเกมผมชอบขายรองเท้าทิ้งด้วยเนาะ <laughs> ก็จบเกมไปนะครับผม ของก็ตามนั้นเลยนะครับผม ผมเป็นโรคจิตอะไรไม่รู้ชอบออกเซสติงไม่ชอบออกแบบไอ้ที่กรงเล็บนะตอนนี้ก็ฟาดไป17ตัวนะ ตาย3 assist 8นะครับผมนี่ MVP นะ damage 27เข้าร่วม teamfight 70 75นะแล้วก็รับ damage ไป26นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะและจุ๊บ